น้อยเนาะมากับพ่อใหญ่ เพื่อกระเดิมนะคะไปพี่น้องนะ ว่าจะไปร้านอาหารนะคะไป ร้านอาหารไป ไปบุ๊กที่นั่งไว้นะ ไปบุ๊กที่นั่งไว้ งานวันเกิดสาวเดือนว่าท่านพ่อใหญ่เว้านะคะ ประมาณสิบที่นั่งทุกคนค่ะ พาลูกพาเต้าไปกินอาหารร้านอาหารดีกว่าแล้วว่าที่แรกว่าสิจัดงาน ในบ้านนะคะปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆสำหรับครอบครัวนะคะแต่ว่าเราว่าบ่ต้องมานั่งเฮ็ดดอกว่าท่าน ไปกินที่ร้านอาหารพาลูกพาหลานไปเปิดหูเปิดตาแล้วว่านะ ก็เลยกำลังสิพากันไปจองที่นั่งไว้เด้อพี่น้อง นะ หรือว่าไปบุ๊กที่นั่งไว้นะคะทุกคนนะไปจองที่นั่งไว้ ร้านอาหารบ่ไกลทุกคนค่ะแถวบ่อผุดนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อู้เป็นตาตกแท้ๆได้พี่น้องฝน บ่ตกพี่น้องจ้ะบ่ตกเลยนะคะ เป็นตาตกกับบ่ตกเลย ร้านอาหารแล้วนะทุกคนค่ะร้านอาหารนี้สาวเดือนเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับพ่อใหญ่ มากินกับน้อยๆนะคะโอ้บรรยากาศดีนะคะริมเล ทางเข้ามาอาจสิไกลจักหน่อยแต่ว่าเข้ามาแล้วก็โอ้สวยงามนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศริมเลสวยงามมากนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว สวยงามมากมายนะคะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ทางเข้ากับซิกเซ็ก โอ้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  ขรุขระนิดนึงทุกคนค่ะอ่าหนทาง <laughs> อ้าวถึงแล้วทุกคนค่ะไปชมบรรยากาศกันเลยจ้า นะคะ อ่า อืมนะคะทุกคน สวยงามมาก บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ค่ะ ภายในร้านทุกคนภายในร้านนะคะ บรรยากาศทางเข้าร้านทุกคนค่ะ สวยงามมากนะคะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะ ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ด้านหน้าคือทะเลทุกคนค่ะ บรรยากาศสวยงามมาก อือหือ โอ้ ลมพัดเย็นดีมากทุกคน ว้าว สวยงามมากทุกคนค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ อ่า ลมพัดเย็นๆเลยนะคะ สวยงามมากมายนะคะ โอ้ นี่แหละค่ะร้านนี่นะคะ อ่า มีที่นั่งให้เล่นด้วยนะคะทุกคนข้างล่างนะ โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ อ่า น้ำทะเลสวยงามมากทุกคนจ้ะนะ พูดนะพี่น้อง สุดยอดเลยนะคะ คน ลมพัดเย็นๆ สวยงามมากมายนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ร่มเงาดีมากเลยทุกคนนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ร่มเงาดีมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สวยงาม โอ้ ธรรมชาติดีมากเลยนะคะ ติดริมเล <laughs> ได้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก่อนค่ะ ฟินิชนะ โอเค นะ กลับทุกคน
You want to speak English?
อ่ะ สวยงามไหมคะ โอ้ สุดยอดบรรยากาศทางเข้านะคะ อ๋อ บรรยากาศทางเข้าร้านนะคะทุกคน เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะคะ ทุกท่านค่ะ นะคะ สวัสดีจ้า